คุณครูอัดแล้วนะ one two three go ไปช้าๆอ่าขึ้นมาอันนี้จำได้ไหม ไม่มือขวา
อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ใช่ไหม
ใช่มือขวาด้วย เตรียมตัว สามสี่ช้าๆ
หนึ่ง
เก่งมากเอาลงมาตัวนี้
ตัวนี้
เลื่อนไป อ่าถูกต้องไปเลย อ่าไอตัวนี้ต่อ ข้างบนต่อ
อือฮึ
จำได้ใช่ไหมอยู่ในร่อง
ไม่ได้
อยู่ในร่องไง
อันนี้แล้วก็
อยู่ในนี้แล้วก็วางนี้นี้ อ่ามือวางมือขวาด้วย อ่า ร่องอยู่ในร่อง อ่าไปช้าๆไปเดี๋ยวคุณนับไปก่อน สามสี่ เนี่ยกดพร้อมกันเอาใหม่เอาใหม่ อืม
อืม
กดอีกทีกดแรงกว่านี้หน่อยเดี๋ยวคุณนับเดี๋ยวคุณนับให้ก่อน สามสี่ตรงนี้ที่สาม อ่าเก่งมากเลยเอากลับมาตรงนี้ อย่าลืมนี้นะ
อือฮึ
เลื่อนไปอีกอย่าลืมนี้อยู่อันนี้ ไป เอ้ย อ่าอันไหนต่อ อันนี้ต่อ ถูกต้องอ่ะมือขวาด้วย ไป อ่าสุดท้ายแล้ว ห้าช่อง อ่า